สวัสดีค่ะ พิกุล ชาแนล ค่ะ วันนี้เราจะมาให้วิตามินไก่ค่ะ วิตามินไก่ นี่ค่ะ ไบโอ ไบโอ บวก วิตามิน บี สิบสอง ค่ะ วิธีให้นะคะ อันนี้มันจะเป็นแบบผง เราจะให้ สองหางช้อน ช้อนแกงค่ะ นี่ค่ะ ช้อนแกงค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ หนึ่ง หนึ่งหาง สองหางค่ะ สองหางช้อนแกง แล้วเราก็ไปเติมน้ำได้เลยค่ะ นี่ค่ะ เติมน้ำมาแล้วก็จะกลายเป็นสีชมพู เราก็จะปิดฝา เรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะ เป็นสีชมพู วิตามินจะเป็นแบบผงนะคะ เป็นแบบผงค่ะพี่น้อง แล้วก็จะเป็นสี จะเป็นสีเทาๆ เวลาเราเติมน้ำเข้าไปแล้วจะกลายเป็นสีชมพู เรียบร้อยแล้วค่ะ วิตามิน ไบโอ บวกวิตามิน บี สิบสอง ช่วยให้ไก่ไม่เครียด กินอาหารได้เยอะ แล้วก็ ไข่ใบโตค่ะ ไม่ทำให้ไก่ป่วยง่าย